สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พามาอยู่ที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ เช้านี้แดดแรงดีจังเลย พอดีวันนี้มาถากหญ้าแถวใต้ๆต้นมัลเบอรี่ครับ เพิ่งสังเกตเห็นว่าเขาเริ่มสุกแล้ว บางลูกนี่เป็นสีดำแล้วครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม แถวนี้เป็นแถวของมัลเบอรี่นะครับ ปลูกไว้จำนวน8ต้น ก็ต้นยังไม่สูงเท่าไหร่ครับ แล้วก็กิ่งที่ตัดไปชำนี่ก็ ยังไม่ครบ2เดือน เดี๋ยวครบ2เดือน แล้วก็ จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกทีหนึ่งว่ากิ่งที่ชำเป็นยังไง วันนี้มาดูต้นเขาก่อนครับ ต้นยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ สูงประมาณ1.50 เมตรถึง2เมตร ต้นแรกนี่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ สี ส้มแล้วก็สีแดง แล้วก็จะกำลังจะไปสีดำ อันนี้ต้นแรกนะครับ ต้นแรกนี่ครับ เห็นชัดไหมครับ อันนี้ก็ยังไม่ดำเท่าไหร่ น่าจะได้ใกล้ได้กินแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่สองกัน ต้นที่สองต้นนี้จะสูงกว่าผมอีกครับนี่ก็สูงน่าจะ2เมตรกว่า ดูข้างล่างก่อน นี่ครับเขาออกแต่ข้างล่างสุดเลย อันนี้ข้างล่าง แล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนอาจจะเลื่อนเร็วหน่อย <laughs> นี่ครับ กำลังจะดำละ เปลี่ยนจากส้มจากเขียวเป็นส้มจากส้มเป็นแดงจากแดงกำลังจะเป็นดำนะครับ อันนี้ต้นที่สอง อ๋อจะได้กินมัลเบอรี่กับเขามั่งแล้ว เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันเลยครับ อันนี้เป็น ต้นที่4นะครับต้นที่3ยังไม่ออกลูก ลมมาพอดีอันนี้ต้นที่4ต้นที่4นี่ก็เพิ่งจะเป็นสีส้มกำลังจะเป็นสีแดงนะครับ เมื่อกี้ต้นที่3คือต้นนี้ยังไม่มี มีต้นที่1ต้นที่2แล้วก็มาต้นที่4ไปดูต้นที่5มีไหม ต้นที่5ยังเล็กอยู่เลย ต้นที่5ยังไม่มีครับไม่มี มีต้นที่6สูงเพียว ต้นที่6นี่ มีเพิ่งจะส้มๆนะครับ ต้นที่7ยังไม่เห็นเลยต้นที่7นะครับ ลมพัดพอดีส่วนต้นที่8โอ้ต้นที่8นี่ก็มีครับมีลูกเล็กลูกน้อยออกเต็มเลยทั้งบนทั้งล่างเลยครับ นี่ฮะแต่ลูกดูยังไม่โตเท่าไหร่เพิ่งจะเขียวกำลังจะออก สีส้มนะครับ อันนี้ถ่ายอยู่ในร่ม เงาต้นไม้พอดี ครับผมสรุปแล้วบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมก็กำลังจะมีมัลเบอรี่เป็นของตัวเองได้ทานนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป พาชมมัลเบอรี่เล็กๆน้อยๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ